รู้จักชีวิตการทำงาน รู้จักชีวิตของการเป็นผู้ใหญ่ สำคัญก็คือเรารู้จักตัวเองหรือยัง สมัยนั้นก็เพิ่งมีวัด เบลเยียมที่เบลเยียมนะที่หลวงพี่เรียนหนังสืออยู่นะหลวงพี่ก็เดินทางนั่งรถไฟไปที่วัด เพื่อที่จะศึกษาเรื่องสมาธิ สมัยนั้นก็ยังมี วัด ไทยหรือแม้วัดพระพุทธศาสนาเนี่ย วัดพุทธยังมีน้อยมากในยุโรป ก็หลวงพี่ก็ไปศึกษาเรื่องสมาธิ แล้วก็พบครูบาอาจารย์ ที่ดี การเข้าวัดเนี่ย อันดับแรกสิ่งที่ได้เนี่ยก็คือการฝึกฝนตัวเอง เพราะว่าเราศึกษามาเกี่ยวกับ ทุกอย่างในโลกเนี่ยตั้งแต่ที่เราเข้าโรงเรียนจริงๆก็ตั้งแต่เกิดนั่นแหละ มองแต่สิ่งข้างนอกแต่ไม่ค่อยได้มองอะไรในตัวเราไม่ค่อยมองตัวเราเอง ในวัดเราก็เรียนรู้จากตัวเอง แล้วก็จากการเรียนรู้จากตัวเองก็รู้ว่ามีอะไรที่ดีในตัวเราบ้างแล้วก็มีอะไรที่ไม่ดีที่ต้องแก้ไข เรื่องศีลเนี่ย ไม่ได้มีเฉพาะเอาไว้เป็นระเบียบสำหรับคนที่เข้ามาอยู่ในวัด แต่เป็นข้อปฏิบัติที่ชาวพุทธทุกคนควรที่จะเอาไปใช้ในชีวิตเพื่อที่จะเป็นคนดีเป็นมาตรฐานของความเป็นมนุษย์ คนตะวันตกสนใจมากที่สุดก็คือเรื่องสมาธิ สมาธิเขาอยากจะเรียนรู้ว่าทำยังไงถึงจะให้ใจหยุดนิ่งได้ยังไง เพราะว่าใน ที่ตะวันตกไม่ค่อยมีเรื่องนี้ มีผลออกมาทางวิทยาศาสตร์ด้วยรองรับว่า สมาธิเนี่ยดีต่อสมองดีต่อสุขภาพทำให้เราเป็นคน มีจิตใจมั่นคงมากขึ้น นี่ก็คือสิ่งที่เขาได้อ่านเจอและเขาก็อยากจะ รับมือกับความเครียดความกดดันของสังคมยุคปัจจุบัน ที่เขาพบเจอความเครียด เขาก็เลย มาแสวงหาที่พึ่งภายในแล้วก็อยากจะหาความสงบเขาก็มาสนใจเรื่องสมาธิ